สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับสมรภูมิยูเครนรัสเซียให้ทุกคนได้ฟังกันซึ่งเรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับผมที่สนับสนุนและเชียร์ในฝั่งของยูเครนอยู่เนี่ยดีใจขึ้นเป็นอย่างมากเพราะตอนนี้กองทัพยูเครนเนี่ยนะครับผมได้เริ่มทำปฏิบัติการ Counter Offensive หรือว่าการนะครับผมรุกกลับในสงครามกับรัสเซียครั้งนี้แล้วซึ่งข้อมูลในตรงนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ข่าวที่เอามาอวยยูเครนแต่อย่างใดเพราะว่าเป็นแผนที่ที่ทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเนี่ยออกมาเปิดเผยเองเลยนะครับเพราะตัวของรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่น่าจะปิดข่าวการโต้กลับของทางยูเครนได้แล้วเพราะว่ามันเนี่ยนะครับผมมีคลิปวิดีโอหลายคลิปเลยที่เป็นทหารฝั่งยูเครนเนี่ยนะครับผมได้ทำการยึดเมืองสำคัญต่างๆทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือในภูมิภาคคาคีฟเนี่ยคืนจากทางฝั่งของรัสเซียแต่หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าทางกองทัพรัสเซียเนี่ยอ่อนแอถึงขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่ใช่เพราะอีกภูมิภาคหนึ่งเนี่ยนะครับผมทางตอนใต้เนี่ยรัสเซียเนี่ยก็ยังถือว่าเข้มแข็งเป็นอย่างมากเลยและยังสามารถบุกและรุกคืบนะครับผมในภูมิภาคแคซานมาได้ไม่แพ้กับทางฝั่งยูเครนเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้อวยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเราจะบอกเฉยๆนะครับผมว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงจากถ้อยแถลงของรัสเซียเองเลยนะครับคืออย่างนี้นะครับผมในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยทางยูเครนเนี่ยก็ได้เริ่มปฏิบัติการ Counter Offensive ในการรุกคืบนะครับผมพื้นที่บางจุดคืนจากรัสเซียซึ่งทางรัสเซียเนี่ยนะครับผมในตอนแรกเนี่ยพวกเขาก็ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิภาคที่ทางยูเครนเนี่ยจะยึดคืนเนี่ยไม่ใช่ทางตะวันออกเฉียงเหนือหรอกแต่เป็นทางใต้นะครับผมก็คือในภูมิภาคแคซานเนี่ยแหละเพราะเรียกได้ว่าทางตอนใต้เนี่ยถ้าพูดถึงความสำคัญทางแง่ของ strategic เนี่ยนะครับผมมันมีความสำคัญต่อภูมิภาคทางตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างมากเลยทางรัสเซียเนี่ยจึงได้เตรียมการรับมือไอ้การ counter offensive ของยูเครนเนี่ยเป็นอย่างดีซึ่งยูเครนเนี่ยนะครับผมก็ได้เปิดฉากการโจมตีทางใต้นะครับผมด้วยปืนใหญ่นะครับผมเรียกได้ว่าถล่มทั้งวันทั้งคืนพอยิ่งถล่มทางใต้เนี่ยนะครับผมทางแคซานเนี่ยฝ่ายรัสเซียเนี่ยก็นึกว่ายูเครนเนี่ยจะต้องเอาทหารเนี่ยนะครับผมบุกแบบสายฟ้าแลบลงใต้มาอย่างแน่นอนเลยเลยได้ทำการนะครับผมดึงทหารจากภูมิภาคที่มีความสำคัญน้อยกว่าอย่างทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมาเสริมกำลังทางใต้แทนแต่ทางกองทัพยูเครนเนี่ยก็ไม่ได้บุกทางใต้อย่างที่พวกรัสเซียคิดพวกเขาได้ทำการ counter offensive นะครับผมทางภูมิภาคคาคีฟแล้วก็ยึดเมืองสำคัญต่างๆมาได้ยกตัวอย่างเช่นเมืองบาลักเคียยาซึ่งเป็นเมืองที่เก็บเสบียงนะครับผมของทางรัสเซียในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เมืองคูเพียนส์นะครับซึ่งเป็นเมืองที่เหมือนกับเป็นทางแยกซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญในการลำเลียงพลตอนนี้ทั้งสองเมืองใหญ่นี้เนี่ยนะครับผมตกไปอยู่ในมือของกองทัพยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเรียกได้ว่าพื้นที่ของทางกองทัพยูเครนเนี่ยนะครับผมก็ยึดคืนมาได้เรื่อยๆนะครับผมจนแนวหน้าทางฝั่งตะวันออกของยูเครนเนี่ยอยู่ประชิดชายแดนรัสเซียแล้วนะครับผมห่างไปเพียงห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะครับผมครั้งใหญ่ของทางกองทัพยูเครน มากที่สุดตั้งแต่สงครามเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นมาเลย แต่ก่อนที่คนที่เชียร์ยูเครนเนี่ยจะดีใจไปนะครับผมสงครามเนี่ยยังห่างไกลคำว่าชัยชนะอีกมาก เพราะจุดที่สำคัญเนี่ยนะครับผมมันคือเมืองท่าต่างๆทางทิศใต้พวกเขาจะเสียไปไม่ได้เด็ดขาดเลย โดยเฉพาะโอเดสซาเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ทางยูเครนเนี่ยต้องปกป้อง มีความสำคัญสูงมากๆ พอๆกับเมืองเคียฟเลยด้วยซ้ำก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับผมว่าทางรัสเซียเนี่ยจะเปลี่ยนการโฟกัสนะครับผมจากทิศใต้เนี่ยไปทำการ counter offensive ซ้ำยึดพื้นที่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือคืนจากยูเครนหรือเปล่าเพราะเรียกได้ว่าก็ถูกตีรุกคืบมาจนเกือบจะถึงชายแดนรัสเซียอยู่แล้วนะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับผมสถานการณ์ในสงครามปัจจุบันณเวลานี้จากแผนที่ของทางรัสเซียออกมาเผยแพร่เลยด้วยซ้ำท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมเป็นการอัปเดตสั้นๆเนาะไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ